โอเคครับตอนนี้คุณอยู่กับรายการ KGM Channel ครับ โอเค วันนี้จะมาสอนเครื่องปั๊มหินอีกเรามาสอนวิธีทำเครื่องปั๊มหินอีก2วิธี ป่ะวิธีอันแรกนะครับ2วิธีพิเศษ อันที่1อันนี้ไม่เกี่ยวเอ้ยอัน3อะไรก็ได้อันนี้อันแรก อันนี้แต่อันนี้จะไม่อันนี้จะสอนเหมือนกันนะครับเนี่ยดูเวลาทุบอันนี้ออกมันก็จะขึ้นแล้วก็มาใหม่ ส่วนนี้ ก็ไปเห็นลางๆมาก็ลองมาคิดดูก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ขุด อย่างนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วอันนี้เราก็ขุดตอนแรกขุดก่อน นะ เราไม่อยากให้โดนตัวแล้วก็ ดึงขึ้น แล้วก็ดึงขึ้นใหม่ เราค่อยมาขุดทีหลัง ก็ได้เหมือนกันนะโอเค อ่ะไปเข้าสู่วิธีการทำดีกว่า อย่างแรกเอาเริ่มจากอันแรกก่อนเลย ใช้ ก็มี cobblestone redstone นี้ แล้วก็ piston ธรรมดากระจกลาวา กับน้ำ โอเคแล้วก็เอาบล็อก ทองแล้วกัน ยังเอาบล็อกเหล็ก แบบนี้นะครับแล้วก็มาลอกเลียนแบบมาเลย อย่างแรกแล้วก็วางเป็นแบบบล็อก 3x5 เนี่ยครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 1 1โอเค แล้วก็วางนี้ เว้นที่ตรงกลางมาด้วยนะครับเพื่อเอาไว้ ให้ piston ดันแล้วเราก็วาง piston นี้ปะไป แล้วก็วางมาข้างบนมาเรื่อย แล้วก็แปะไว้ข้างบนปรับ อันนี้วางไว้อันนี้วาง ปิดก่อน ดันไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ปิดไว้ อันนี้ใส่ลงไป เราก็จะได้แบบนี้มา แล้วเราก็วางไว้ปึ๊บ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  เดี๋ยวไปนึง อ๋อจำได้ละ อันนี้มา พออันนี้ดันออกมานะก็ดันมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็วางบล็อก แล้วก็ปึ๊บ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  นี่นะครับแล้วก็วางนี้มาด้านหลังเลย นี่นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เวลาเราทุบมันก็ มาใหม่แบบนี้เลย ง่ายนิดเดียว ต่อมาแบบที่ผมคิดค้นแล้วก็ดูลางๆจากของคนอื่นนะครับ โอเค อันนี้ง่ายๆเลยครับเราจะทำแบบเล็กๆให้ดูกันละกัน แบบนั้นมันใหญ่ไม่ชอบ ทำแบบเปิดเผยเลยละกัน อันนี้มาหน่อยอันนี้สักหน่อย แล้วก็ลาวากับน้ำเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย อันนี้มาเลเวอร์นี่แล้วก็ redstone redstone โอเค ทำตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน วางไว้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราจะทำแค่3อันนะครับแล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็วางข้างบน ปิดอย่าเพิ่งปิดแล้วเราก็วางอันนี้ไว้ข้างบนก่อน แล้วเวลามันดันขึ้นนะเราต้องลองทดสอบดูมันดันขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องวางไว้อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ โอเค แบบนี้บวกไป3ช่องนะครับ1 2 3ก็คือตรงนี้มี 3ตรงนี้ก็มี3กัน โอเค แล้วก็วางไว้ข้างบน โอเคแล้วก็วางไว้แบบนี้นะครับ ถึงเวลาวางน้ำละวางแบบนี้แล้วก็วางลาวาแบบนี้ โอเค เอานี่มา ลากสาย redstone มา โอเคนะครับ เอาขึ้นมาข้างบน แบบนี้ครับ แบบนี้เลย โอ้ย เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ เปิดมาแล้วมันก็จะทำงานให้นะ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยนิยมกัน ผมเลยต้อง มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะครับ เฟล เพราะฉะนั้น ควรวางเพจไปด้วย เราควรจะวางเพจไว้นะ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ค่อยได้เท่าไหร่ แบบนี้ครับ เปาะไว้ มันได้แล้ว แล้วก็ขุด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  ปาก แล้วก็ให้มันเด้งขึ้นนะครับ แล้วเราก็ขุดไป เวลาโดนลาวาแล้วก็อ้อวิ่งลงน้ำ อันสุดท้าย แบบนี้ครับ ง่ายมาก ง่ายที่สุดเลย ก็มีน้ำกับลาวาเหมือนกัน มีแค่นี้แหละครับ แรกเลย ให้ทุกคนนำไอ้นี่ออกมา นี่ อันแรกวางไว้อย่างนี้ ปึ๊บ วางเพลท ปึ๊บ แต่ถ้าเกิดจะทำแบบนั้นก็ได้นะ มันมีวิธีเลือกหลายแบบ แบบนี้เลย เราทุบดึงมา มันจะเป็นอย่างนี้ เราก็ดึงขึ้น มันก็มาใหม่ เราก็ดึงขึ้น ก็ทุบทุบ แบบนี้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ขอสวัสดีครับ ที่รับชมกันใน3วิธีการเครื่องปั๊ม cobblestone นะครับ สวัสดีครับ บาย